มากับเฮียป๋องวันนี้สวัสดีครับเฮียป๋อง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
โอ้ โหวันนี้บรรยากาศดีเลยนะ
เมื่อกี้แดดมันก็ยังเปรี้ยงๆอยู่นะ
เอาเนอะ
พักเดียวแม่ง ร่มรื่นเลย
ใช่ดูเมื่อกี้มัน ดูสึกว่าร้อนๆโอ้โหแต่แป๊บเดียว
มันเข้าหน้าฝนแล้ว
ใช่เนี่ย
ฝนแต่ก็ฝนตกไม่เยอะเท่าไหร่นะปีนี้ถึงแต่ก็ยังดีนะ มาคลายร้อนแต่
เขาบอกว่าฝนมันจะทิ้งช่วงไม่ใช่เหรอช่วงนี้
เอาทิ้ง เอาฝนทิ้งช่วงฝนหมายถึงว่าฝนไม่ตก
เออ ใช่ใช่ใช่มีทิ้งห่าง
ทำไมเรียกฝนทิ้งช่วงอะ
ช่วงไม่รอ ฝนเลยทิ้ง <laughs> ช่วงมันจน
เครียดจนกินเหล้าเลยช่
<laughs> เออ
วงไม่ดีตรงไหน
เออ เออบรรยากาศตรงนี้
แต่ไม่ใช่นี่อยากให้ดูอันนี้
อะไร อะไร
เงียบไปแล้วเนาะ
อืม
นกกระแตแต้แวดนี่ท่านผู้ชม นู่นนู่นนู่น
มีอะไร
นู่นนู่นนู่นซูมได้ไหม
เดี๋ยวลอง
นู่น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 
ซูมดูสิเดี๋ยวผมซูมดูก่อน
อะไรนะหัวอะไรกระดุกกระดุกนะงูจงอางหรือเปล่า
คุณนี่
บองหลาป่ะ ดูดิใช่ไหม
โอ้โห พี่เฮ่นะสิอย่างนั้นนะ
เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้นกกระแตแต้แวดมันร้องระงมผมก็เลย มองไปเห็นไงเดินมาออกกำลังกาย
อ๋อ
มันอะไรสนามหญ้าเลยนะกลางเลยนะ
มาอยู่เอาไป
ไปดูกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะผืนสนามหญ้าแบบโอ้โหมันเรียบสวยจริงๆนะแต่เฮียป๋องมองเห็นเนี่ยโอ้โหสายตาดีจริงๆมันกำลังจะไปอ่ะกำลังเลื้อยจ้ะ
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น กำลังจะไป มันมาหาไอ้กินตัวเงินตัวทองเนาะ
โอ้โห มันมาหากินไข่นกหรือเปล่า
หมอบแล้วหมอบแล้วมันเห็นเรา
โอ้โห
เมื่อกี้นกกระแตแต้แวด
มันตกลงมันตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวตะกรวด คุณดูสิดูดีๆดูดีๆ
มันเงินตรงไหนมันทองตรงไหนตะกรวดตรงไหน ผมแยกไม่ออกจริงนะโอ้วิ่ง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 
โอ้ยคุณโอ้โหวิ่งวิ่งริ้วเลย
วิ่งดีกันนะเลยเนี่ย 100 เมตรแรกนี่
เฮ้ย โอ้ยผมไม่ไหว ดูไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว มันก็มองเห็นเราเนาะ
มองเห็นเรา
มันเด็กมันอู
โอ้โหโน่นโน่นโน่น้
ยไปทางอายุรกรรมนู่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปทางป้ายอายุรกรรม
<laughs> มันมีกรรม
เรานี่แหละ
เอาละ
เห็นไหม
โน่นเห็นโอ
บางป้าย้
โน่นโน่นโน่นเข้าป่าไปแล้วพี่น้อง
อ๋อแสดง ไม่ข้างล่างมันน่าจะมีโพรงอะไรของมันอยู่เนาะ
มีน่าจะมีที่มีทางของมันอยู่
เดี๋ยวเฮียจับเฮียก่อน
เฮียไปดูสิ เฮียสำรวจให้หน่อยเป็นยังไง
โอ้ยโดดลงไปแล้ว
เอาแล้ว <laughs> โอ้โห โดดลงน้ำไปแล้วมั้ง ดูฮะ แต่ก่อนเป็นทางเดินของพวกเรานะตอนนี้เป็นทางเดินของเฮียละ เอ้ยเฮีย
แต่ก่อนเป็นทางเดินของเฮีย
เออ
ทางเดินของตัวเงินตัวทอง
เออเออเออ
มันก็เป็นธรรมชาติอะนะ ตัวนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองไหม
มีสิ
นกกระแตไต้แวดมีกฎหมายคุ้มครองไหม
มี
แล้วตัวเงินตัวทองกิน ลูกนกกระแตไต้แวดเราควรจะทำอะไร
ปล่อยมันเถอะ
ฮะ
จะไปจับมันไปขังเหรอ
ก็จะช่วยนกกระแตไต้แวดหรือ
เออ
เราก็จะโดนกฎหมายคุ้มครอง
อืม
ตัวเงินตัวทองอีก
อ่า แล้วเราแค่ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะ
ยังไง ธรรมชาติมันจะช่วยได้นกมันจะมาสู้ตัวเงินตัวทองได้เหรอ
ได้มันก็ต้อง
เมื่อกี้ก็มันบินโฉบมันก็บินหนีไป
มา เออ
ไอตัวเงินตัวทองก็กินไข่เหี้ยไป
ไม่ใช่กิน
พี่เคยกินขนมไข่เหี้ยป่ะ
ไข่นกคุณจะไปกินไข่เหี้ยทำไมอ่ะ
อ้าวเหี้ยกินไข่นก
<laughs> เออ
อุ้ย
เดี๋ยวนกจะบินไข่เหี้ยอะไรเงี้ย เออคุณเนี่ย
งงนะเนี่ย
งงงสิ
แล้วไม่ช่วยมันมันก็โดนกินไป
เออ
แล้วมันก็ขยายพันธุ์มันก็ช้า
อืม
เนี่ยกฎหมายบางทีเรา แต่กฎหมายจริงๆเขาพิจารณาเอาจากเจตนานะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราขับรถไปเหยียบเหี้ย
อืม คือ
เราไปตั้งใจแล้วเหยียบมันไหมมันวิ่งผ่านไหมมันเหยียบบนถนนไหม
อืม อืม
เหมือนรถชนวัว
อืม
ผมเคยเจอนะรถชนวัว พี่รุ่นพี่
อืม
เครื่องพังหมดเลย
อ่าแล้วทำไง
เจ้าของวัวมาฟ้องอีก
อ่า
แต่พอดีผมมีความได้ปรึกษาทางด้านนี้มาผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยนี่มันถนน
อืม
วัวต้องหลบรถ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของวัว
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยกลับมาเป็นฝ่ายได้เงิน
อ้าวไปเรียกร้องเขาค่าเรียกค่าเสียหายได้
แต่ทางกฎหมายเราต้องขึ้นศาลให้เขาชนะ
อืมอืม
เราชนะเขาก่อน
อืม
หรือศาลไม่ประทับ ฟ้อง
อืม
เราก็ถึงจะมาฟ้องเอา
ฟ้องกลับ อ
กฎหืมายเขาเป็นอย่างนี้นะ
ม อืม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 
เหมือนรถเคยมาชนรั้วบ้านผมอะ
อ่า
แล้วมันมีคนเจ็บไอ้คนเจ็บเขาแจ้ง
อืม
เขาก็เอาความสำคัญก่อน เอากฎหมายกับไอ้คนที่มีเรื่องกันก่อน
อืม
แล้วก็มาถึงจะมาถึงเรา
อ่า
ถ้าเกิดมันแพ้ตรงนู้นมันก็มาถึงเรา
เราซ้ำต่ออีก โอ้
แล้วเขาก็ไม่มีเงินให้ ก็ไม่ได้อะไรก็เสียค่าทนายเสียเวลาเสีย
<laughs> บางเรื่องก็แทนที่จะได้กลับเสียเวลาไปอีก
แล้วเรื่องของเรื่องไอ้รั้วมันพังคนก็จะเข้ามาลักของ
อืม อืม
เราก็รีบไปทำรั้ว
อ่า
พอทำรั้วเขาถือว่ากฎหมายเขาถือว่าเราทำแล้วไม่แจ้งเราต้องมีกฎหมายว่าหนึ่งแจ้งตำรวจว่าจะดำเนินการตำรวจมาประเมินมีการประเมินมีอะไร
อ่า อื มนี่ โอ้โหต้องได้ความรู้จากเฮียป๋องอีกนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเราโดน มีเสียหายแล้วเราไปซ่อมแซมเองเรียบร้อยโดยที่ไม่แจ้งเขาจะไปเรียกร้องทีหลังก็
เรา ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ยกฎหมาย
เนี่ย
นี่เหมือนกันเหมือน
อืม
นกกระแตแต้แวดก็มีกฎหมายคุ้มครอง
เออ
ตัวเงินตัวทองก็มีกฎหมายคุ้มครองนี่มันเรามาไล่มันเนี่ยกับมันจะกินไข่เนี่ย
อืม เออ
ถ้าเกิดมีคนไปฟ้องร้องเรื่องตัวเงินตัวทองเราจะโดนไหม
โอ้เราไม่ได้ไปทำร้ายเขาเพียงแต่ว่าเราไป ป้องปรามเตือน
ป้องปรามไง
ไม่ให้มัน
เตือนเขาทำไม
เออให้มันไม่ให้มันทำร้ายกันว่างั้นเถอะ
มันก็ไม่ได้ทำร้ายมันไปกินไข่เฉย
เออก็นั่นแหละมันไปแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการ ควบคุมโดยธรรมชาตินะ
อ๋อ
เออก็คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมันว่าไอ้ตัวนี้จะ
เขาเรียกเจตนาเขาก็สร้างสรรค์มาให้มันพอดีกันนะ
มันเป็นห่วง อืม อืมห่วงโซ่อาหารของมันก็จะเป็นอย่างนั้นอืม
แต่ตอนนี้ตัวเงินตัวทองเยอะมากนะโรงพยาบาลเหรอ
ตัวนั้นเยอะ เออ <laughs> ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดโอกาสให้เฮียป๋องเอาไปทำกับข้าวได้เนี่ย
แต่ก่อนเขามีการจับนะเขามีโอ้โหมันใส่ยาเบื่อนะ
อืม อืม
เน่าเต็มหมดเลยนะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายนะ
อืม
ก็คือเรามาเบียดเบียนมันเองตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนมันเป็นดงเหี้ย
เออเป็นที่เป็นไอ้
ของเขา
คลองของมันอ่ะมันที่อยู่ของมัน อืม
แล้วตอนนี้พอเรามาอยู่เราก็กลายเป็นเห็นพวกมันเยอะ
อืม
ถ้าถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา
อ่าก็
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ใช่เราก็อยู่กับมันได้มันก็อยู่กับพวกเราได้ก็
ทุกอย่าง ใช่
ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็พึ่งพาอาศัยกันอืม
เพียง ที่นาเล็กไปถ่ายนี่ก็ไปเบียดเบียนมันเอามาย่างหัน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นจระเข้
เอา
ไอ้ที่หันน่ะ
กระไดเหรอ
จระเข้หันไม่ใช่ว่าไอ้ <laughs> นี่ไม่ใช่
เอาเลย
เออแหมคุณแล้วก็
ผมดูไม่ละเอียด
อืมจระเข้หันงานที่พัทยาเขางานไอ้เขาเรียกว่า ชาละวันกริล
ชาละวันกิว
อืมอืมโอเค
ทำไมเรียกหัน
นะก็บ้านเราก็เรียกหันนะหมุนหมุนน่ะ
ถ้าเกิดกวางทำไมเรียกเหลียวหลัง
เออเอ๊ะคุณ มันคนละเรื่องมั้งเนี่ย
โอ้เหรอ
โอ้ไปละ
ไงก็ได้สาระบ้างไม่มากก็น้อย
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ